เตะขวาต่อยขวาหลิว back kick เอา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแต่ว่านาทีนี้ โอ้โหหลิวยำใหญ่ใส่สารพัดครับ
แห่งเดชบางขลังอีมิเลียนแอร์พบกับมุมน้ำเงินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนหลิวเหมาตงครับ
ดูเนื้อตัวดูแผ่นหลังครับ ดูกล้ามโอ้ยดีเข้าเต็มหน้าเลยครับเอาละครับมาแรงเหมือนกันครับเดชบางขังขู่เลยครับขู่เลยครับหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับยังเมาอยู่ครับ หลิวโดนพลาดแล้วนะครับเอาครับ ฟันแล้วไปแล้วเมาแล้วอยู่ไม่อยู่แม่ โอ้โหร่างกายอย่างที่เรียนไว้นักมวยจีนนี่หินจริงๆครับ แต่ว่าครับดูครับโชว์มันหน้ากระแทก back kick โดนบวกหมัดโอ้โหหันมาเจอจิ้มซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ต่อยขู่เลยครับตอนนี้ครับเดชบางขลังหมัดหน้า
ทางด้านของหลิว แม่
หลิวเดินเข้ามานี่ต้องระวังนะครับ
เอาครับ มีกฎกติกาเตะขวาต่อยขวาหลิว back kick เอา อย่านิ่งนะครับ
อ้าว
มานอนหลับอยู่หน้าผู้บรรยายนี่ครับ นาทีนี้เอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ เมาแป๊ดเมาแป๊ดครับเอาครับล้มลงไปครั้งหนึ่ง
มีแววว่าจะล้างตาได้สำเร็จอ้าวแม่ back kick ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ย โดนอีกแล้ว เอาละครับอ้าวโมโหแล้วครับเดชบางขังไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแต่ว่านาทีนี้ โอ้โหหลิวยำใหญ่ใส่สารพัดครับ เอาครับสุดไปครั้งหนึ่งครับเดชบางขลังไหวไม่ไหวครับ เป็นนับ อีกหนึ่งนับครับยกที่3
โอ้ดูใจแล้วครับดูใจเดชบางครั้งแล้วก็หลิวเหมาตงอ้าวลูกนี้โดนผลักล้มลงไป
เอาละครับ เมืองบุรีรัมย์เมืองกีฬาเมืองมวยโอ้โหตัดลำตัว
โอ้โหต่อยลำตัว
โอ้โหน่ากลัวมากครับ
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
น่ากลัวมากครับอาวุธของหลิวนาทีนี้แต่ก็ต้องชื่นชมเดชบางขลังครับพยายามกัดฟันครับ เอาครับการคอมีไหมครับทีเดียวหนักๆครับเดชบางขลัง ไม่แต่ว่าหลิวครับย่ำเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เดินลุยต่อยนะครับโอ้โดนลำตัวไม่ไหวครับ ต้องยุติการชกเลยครับ
โดนไปหลายตุ๊บครับ back kick เข้าไป
และพยายามจะสู้นะครับแม่แต่ดูครับพายุหมัดของหลิวเหมาตงครับชุดนี้อัดเข้าไปลำตัวครับโดนลำตัวนะครับยืนไม่อยู่
แม่พยายามจะกัดฟันครับแต่ว่าสุดท้ายครับ โดนยุ้งข้าวโดนชายโครงครับ จังหวะหายใจไม่ทันครับโดนหนักจริงๆครับ วันนี้เดชบางขังเองก็มาดีครับนี่ครับซ้ายตัดลำตัวลูกนี้ครับ นั่นครับซี่โครงซี่สุดท้ายครับซ้ายตัดทีเดียวครับโอ้โห จบเลยครับต่อยแรงจริงๆครับลูกนี้ครับ ดูครับ วงใน
โอ้โหกระชากมาเสียบ
สับอีกทีหนึ่งแทงอีกดอกหนึ่งไหวไม่ไหวครับ
สุดรักวอแพงวิเศษยิมพบกับมุมน้ำเงินมดไครูจากบรูไนครับร่วมกันได้ทุกเวลาครับ โอ้โหแข้งขวาครับหน้า
แพทย์สนามหมอสนามมืออาชีพ สอยแผลกันทุกวัน
จะเอารางวัลพิเศษครับ ตีประกบตีโอ้โห
โอ้ย ขีบแล้วสับ ขีบแล้วงัด กันเป็นหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ
ยังไม่แตกนะครับ ใจเย็นครับใจเย็น อ้าวโหโดนสับครับสุดรักครับสับเต็มๆนะครับ
ดูให้ดีครับมาคุณมารุดเรียกเลือดใช่ไหม เรียกเลือดใช่ไหม วงใน
โอ้โหกระชากมาเสียบ
สับอีกทีหนึ่งแทงอีกดอกหนึ่งไหวไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับดูอาการแล้วโดนหนักเหลือเกินครับ โอ้โห74 75 กิโลกรัมชั่งเมื่อวานนี้ ไหวไม่ไหวครับ ครับ
ไม่ไหวครับแม่ก้นหนักครับกระชากมาเสียบโอ้โห
โอ้
วันนี้น็อกกันด้วยเข่าแล้วนะครับสองคู่ครับ นี่ครับฟันศอกเข้าไปก่อนครับแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ
โอ้โหแต่ละดอกแต่ละลูก74 75 กิโลกรัมชั่งเมื่อวานนี้ครับแล้วมันจะฟูขึ้นขนาดไหนครับเนื้อตัวน้ำหนักได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
โอนซ้ายเยอะๆนี้ต้นแขนนี่แดงครับโอ้ยลูกนี้ครับ ซีเกมมอการกีฬาเชียงใหม่พบกับมุมน้ำเงินจากแอลจีเรียคาริมเบนาเลีย
เข้าใจทิศเข้าใจทางดีนี่สูงยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้ง3คนเลยครับ
มีหมัดอัปเปอร์คัตครับสวยครับซีเกม โอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้โห โอ้ยต้นขาครับลูกนี้ต้นขาครับคุณมารุตครับ ลูกมาสักครู่นั่นแหละครับยางจะแตกหรือเปล่าครับ
โอนซ้ายเยอะๆนี้ต้นแขนนี่แดงครับโอ้ยลูกนี้ครับ
ล็อกถล่มครับ ซีเกมเจอลูกกังหันเข้าไปครับ นี่แหละครับ สีหน้าแววตาครับตกใจ
โอ้โห
เข่าลอยครับรางวัลพิเศษครับ
ดูครับแม่ซีเกมกำลังเป็นพระเอกนะครับแข้งซ้ายนี่กำลังจะผ่านตลอด นี่ครับต่อยหมัดเข้าไปครับคาริมเบนาเลียลูกนี้เกี่ยวไว้แล้วก็เททิ้งครับ
นี่เตะเขาล้มเองครับ ขวัญและกำลังใจเสียนี่โดนต้นขาทำท่ายางจะแตกครับนี่ดาบสองครับหมุนเลยครับ แล้วดูครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับดึงครับ ลูกผสมครับโอ้โหเต็มกระโดงคางเลยครับ หล่นครับลูกนี้งงตกใจครับซีเกมแล้วดูลูกนี้ครับเข่าลอยครับโอ้โห
มวยไทยSuperChamp